นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีครับ กระผมครูเจนพดล ขอเรียนเชิญบรรดา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ารับฟังสู่รายการ เรื่องเล่าผมเองนะครับ เรื่องเล่าของครูเองนะครับมาวันนี้จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการไป ไปเข้าร่วมการวิ่งนะครับของ อำเภอทุ่งหัวช้างนะครับเป็นการ เดินและวิ่ง Walk and Run ครั้งที่สองนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน เพิ่งมีการ วิ่ง เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก็เริ่มต้นเลยว่าก็มีการไปวิ่งนะครับ หลังจากที่จุดสตาร์ทก็มีการ วิ่งคนวิ่งกันหลายร้อยคนนะครับ ไปวิ่งกัน บ้างก็วิ่งห้ากิโล บ้างก็วิ่งสามกิโล บ้างก็วิ่งบ้างเดินบ้าง แต่ สิ่งที่พบเจอนะครับบางคนวิ่งไวมาก บางคนวิ่งช้า บางคน เดินเร็ว บางคนก็เดินช้า บางคนก็ หยุดเดิน บางคนก็ไปนั่งน็อกอยู่ข้างทาง สิ่งที่ผม ได้เผชิญกับตัวเองนะครับก็ มีการวิ่งวิ่งแซงคนมาหลายคนเหมือนกัน จนเกิดอาการหอบ เหนื่อย ขึ้นมานะครับเพราะว่าไม่ได้ซ้อมมาดีพอนะครับเหนื่อยกลางทาง แต่ก็ไม่ฝืนตัวเองนะครับค่อยๆเริ่มจาก วิ่งเร็ว แล้วก็มาวิ่งช้า วิ่งช้าก็ยังไม่ไหวยังเหนื่อยอยู่ ก็ต้องเดินเร็ว เดินเร็วก็ไม่ไหว ก็เปลี่ยนเป็นเดินช้า จากเดินช้าก็ยังไม่ไหวก็เปลี่ยนเป็นเดินแบบช้ากว่านั้นเดินทีละก้าวทีละก้าวแต่แต่ไม่ไม่หยุดเดินนะครับก็เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีบางคนวิ่งแซงไป วิ่งแซงไปสักพัก พอสักพักผมเริ่มหายเหนื่อย เดินจนหายเหนื่อยก็ เดินเปลี่ยนเป็นเดินเร็วขึ้น ในจังหวะซอยเท้าที่เร็วขึ้น พอเข้าที่เข้าทางก็เริ่มวิ่งเหยาะๆวิ่งช้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นวิ่งเร็ว พอวิ่งวิ่งเร็วไปสักพัก กลับมาเหนื่อยเหมือนเดิมก็ค่อยๆชะลอเป็น วิ่งช้าเปลี่ยนเป็นเดินเร็วและเดิน เดินปกติเดินปกติไม่ไหวก็เดินให้มันช้าๆแต่ว่าไม่ไม่ฝืนร่างกายนะครับจนกระทั่งไปพบกับ ใครบางคนนะครับ ไป นั่ง นั่งหอบอยู่ข้างทางนะ น็อกเลย กำลังดม ดมยาอยู่ ดมแอมโมเนียนะครับ ก็จึง ได้ คติธรรมขึ้นมาที่ว่า เอ เดินเร็ว ก็ยังดีกว่า เดินช้า วิ่งเร็ว ก็ดีกว่าวิ่งช้า วิ่งช้าก็ดีกว่าเดินเร็ว เดินเร็ว ดีกว่าเดินช้า เดินช้า ก็ยังดีกว่าหยุดเดิน หยุดเดินก็ยังดีกว่าฝืนตัวเองแล้วไปนั่งหอบอยู่ข้างทาง เอวังด้วยประการฉะนี้ครับ สำหรับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอได้รับคำขอบคุณจาก กระผมครูเจนภดล ขอบคุณครับสวัสดี